ครับ
สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ไร่อุ่นดินอินทผลัม
ครับผม
อะไรนะ ใช่กดไลค์
ไม่ใช่
อะไรนะ
<chuckles> แฮนด์แชร์
แล้วก็แชร์นะครับ
<chuckles>
วันนี้เราก็มาอยู่ครับไร่อุ่นดิน เพิ่นไร่อุ่นดินก็มีเขางาม
ครับ
เป็นเขาอินทรีย์
อืม
ครับ นี่สูงประมาณไหนเนี่ยลองพอดูโอ้โหอย่างสูง
ประมาณ 50เซนได้
50 เซนนะครับ ตอนนี้อันนี้เขาอะไรเขาดำเนี่ย
ครับผม
หรือเขา
เขาวานี่แหละครับ
เข้าอะ
หวานเนี่ย
ใช่ครับ
อันนี้ดำแซมเลยรู้สึกว่า
แซมครับมีเสียนิดนิดหน่อยครับ
อันนี้สูงถึงขนาดนี้เนาะถ้าลงไปเนาะ
น่าจะใช่ครับ
แล้วน้ำถ้าทำไมมันงามกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาหรือมันอยู่ติดคลองยังไง หรือว่าฝนมา
คือมันอยู่ติดคลองครับพอดีช่วงที่เขางอกเลยมาสักคืบหนึ่งเนี่ย พอดีน้ำมันไหลมาเลยได้สูบน้ำใส่แล้วก็ใส่ปุ๋ย
แล้วก็
มันก็เลยงามมาทุกวันนี้
งามมา
ใช่ครับ
ที่นี่
ยาก็เลยไม่ขึ้น
โอ้เหรอ
ใช่ครับถ้าได้สูบน้ำ
ได้จังหวะพอดี
ได้จังหวะ
ใส่ตั้งแต่น้อยๆนะยาก็ไม่ขึ้นครับ
แล้ว ได้เขาทุกทีก็ ฉีดยาฆ่าแมลงบ้าง
ครับผม
ปีนี้ไม่ฉีด
ยังไม่ฉีดครับ
เราจะมีโอกาสจะฉีดไหม
ไม่ต้องครับ
มันมีเหตุผลยังไงในการฉีดหรือไม่ฉีดยาฆ่าแมลง
ก็ส่วนใหญ่ยาฆ่าแมลงส่วนใหญ่จะไม่ค่อยไม่ได้ฉีดอยู่แล้วครับเขาจะไม่ค่อยมีหรอก ส่วนใหญ่จะเป็นเชื้อราซะมากกว่า
อ๋อ
ครับ
งั้นก็ไม่ต้องฉีดกัน
ใช่ครับ
แต่เพิ่
อันนี้ตอนนั้นผมฉีดฮอร์โมนบวกเชื้อราไตรโคเดอร์มาไปครั้งหนึ่งแล้ว
อ๋อแสดงว่าไอ้เชื้อรานั้นไปฆ่าเชื้อรา
ใช่ครับ
อ๋อเชื้อราไตรโคเดอร์มาสำคัญมากตรงเดี๋ยวนี้เขาเกษตรกรใช้กันมาก
ใช่ครับ ใช่
แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีเชื้อราฆ่าเชื้อรา
ใช่
จำไว้นะครับ
พอดีผมทำเองได้ไงมันก็เลยประหยัดหน่อยใช่
อ๋อเหรอ โอเคครับตอนนี้เราอยู่ไรอินดินแล้วก็ พื้นฐานในการที่จะทำไอ้เกษตร จะทำยังไงพืชไอ้ปรับปรุงดินยังไงก่อนจะปลูก
อ๋อ ก็ช่วงที่ว่าเราเก็บเกี่ยวเสร็จอ่ะพอดีมันปีที่แล้วน้ำมันเยอะ ผมก็เลยให้รถตีฟางครับ ตีดินนะครับ
ที่ดิน
ใส่มักฟางไว้เลยครับ
อ๋อ
หนึ่งเลยเราไม่ต้องเผาฟางเราตีดินไปเลยก็ทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์ในตัวเลย
อ๋อ แต่อันนี้ประโยชน์มากเลยการไม่เผา
ใช่ครับ
ชาวบ้าน ว่าก็จะเผาแล้วก็ไหม้แล้วก็ เขาจะมงจมูก
มันเผาเงินทิ้งครับเผาฟาง
มันเผาเงินทิ้งเหมือนเผาเงินทิ้งจำไว้นะครับอันนี้เจ้าของเนี่ยทดลองจริงเลยงามอึดๆเลยเนาะ
<laughs> ใช่ครับ ใช่ใช่
ครับใครอยากจะมาขอคำแนะนำที่ชม มาก็ไร่อุ่นดินอินทผลัมอยู่แถวไหนนะไร่อุ่นดินอยู่แถวไหนเนาะ
อยู่บ้านยะคาใต้ครับ
บ้านจากคาใต้
ครับ
จากคา
ตำบลทานปราสาทครับผม
ตำบลทานปราสาท
ใช่
มันก็ที่ลุ่มเขาเนาะใกล้ๆกันมันแค่มันเสี้ยวอยู่นิดนึงเนาะ
ใช่ครับ เนี่ยไปตรงนี้ก็เป็นเขตตำบลน้ำเขาเลยครับผมป่ามะขามเทศ
ครับ ข้ามไป100 เมตรก็ถึงลุ่มเขาแล้วครับ
ใช่
ที่กันวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ